เหมือง
กูตรงเนี้ย
ไ
คุณอัพเขาชอบลุยเดี่ยวครับ
มึงอยู่บ้านไป
อ้อัพกับไอ้รักก็ไป
ผม
เดี๋ยวไปอุดประตูก่อน
ลุยเหมืองกูนั่ง farmer อยู่คนเดียว
อ๋ออุดแล้วอุดแล้ว
เฮ้ยซันอยู่ไหนแล้วครับ
ครับ
คุณ
เรียกไอ
พี่เก็บ
ซันควยเล็กครับอยู่ไหนครับ
อะไรนะไออะไรนะ
นี่วิ่งลงมานี่วิ่งลงมานี่
ซันองคชาตเล็กครับมานี่ครับ
เมื่อกี้เรียกพี่รักว่าไงนะตวงไออะไรนะ
ฮะ
ไอ้อัพ กับ
อ๋อ
ใครไม่รู้ แล้วก็เงียบไป
เรามาตามคุณซันฉายาคืออะไรครับคุณซันอาร์เชอร์ครับผม
นึกชื่อไม่ออก เออ
อาเธอร์อะไรอะ
ผมมีฉายาครับแล้วคุณไม่มีเหรอครับ
วีรพลโอคชาติ
<laughs>
ไม่เท่ว่ะ
คุณต้องมีมากสิครับแหม่
ไอ้ตั้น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 ลอยกูแล้วไอ้ตั้นลอยกูแล้ว
อะไรเขาชื่อแจ็คกี้
ระวังตกระวังตก
แจ็คกี้
ตันครับตัน
แล้วคุณจะไปไหนกันเนี่ยโอ้โหแหม
เจ๊กอะไรบอกไอ้ตั้นเลยแหละ
ตามติดชีวิตคุณซันอาร์เชอร์ครับแหมไม่ได้
เป็นชีวิตกูทำ
สุดาชา มันจะเจอไหมเนี่ย
แล้วก็ ว่างครับแล้วก็มานอนเป็นไอ้นี่ครับ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เป็น
เรา
อะไรวะ Harvest Moon แล้วนั่งรอให้
คุณซันครับเราจะเจอทองไหมครับ
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เป็นวัน
คุณทองไหมเมื่อตอนก่อนคุณจะมา
นี่ไง
นี่ไงทางขึ้น
<laughs> นี่ไงเจอแล้ว
นี่คนแก่จะเอาอีกว่าไม่ต้องเลยฮะ
และ
เอา
ไม่ต้อง
อัพแม่
มาก็ได้
แล้วมั้ง
งก็ติดไฟหมดแล้ว
เอามาก็ดีครับ
อี
ไม่ต้องแล้วแหละ
เอามาก่อน
แสบ
ตรงนี้ผมมาแล้วไงเอ้ยตก
กลับอะครับกลับอะครับ ไม่กลับครับเราจะ
เดินดูก่อน
ตอนนี้มีข้อดีจะบอกว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ
ตั้งแม่ค่ะ
แล้ว
แต่
อยู่
ของ
ข้อเสีย
ในถ้ำกูไม่เป็นหวัด
คือยังมืดอยู่ค่ะ
เดี๋ยว ไปหา
คืออะไรอะคะ
เนื้อหมูก่อน
เนื้อหมู
เนื้อหมูกินทุกวัน
เราเอาไปครับคุณซันครับเราแข่งขุดครับขุดแล้วครับขุดไปครับขุดไปครับ
เฮ้ยดูแล ขึ้นมาดูแล
ครับเร็วครับ อ้าวไปไหนน่ะ
ตอน
เห็นข้าง
เฮ้ย
ที่ไปขุ
หน้าไหม
ดกวดเจอเหมือง
คุณจะกลับทำเพื่อครับไม่รอเลยครับ
เดี๋ยว ไปตรงนั้นดีกว่า ตอนที่ไปขุดกวดเจอเหมืองมา
ผมขอรองเท้าได้ป่ะพี่เอาหมวกไป
คุณกล้าขัดคำสั่งรีวายครับ
ครับผมคือแซมฟิชเชอร์ผมค้าขับคันหลายทุกคน
เฮ้ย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 
<laughs>
ดู skin ผมก่อน
อันนี้ ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้จริง
โหตั้น ตะกินมึงเนี่ยพองๆฟูๆขนๆมากเลยอะ
เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คกี้แจ็คกี้
กูไม่ใช่เฟอร์บี้ไอ้สัตว์
เฟอร์บี้ เฟอร์บี้เอาไปไหนอะ
ตก
<laughs>
พี่เอาหมวกมาหน่อยเฮ้ย creeper
เฮ้ยแซมฟิชเชอร์มันก็มีภาคค้างกัน
อ่า
ได้
creeper creeper creeper
เฮ้ยหมวก
เมื่อไหร่เราจะไปทางที่คุณอัพยังไม่ได้ปักอะครับ
นี่
ก็ตามมาสิครับ
ผมรู้แล้วครับว่าคุณอัพเนี่ยชอบขุดทองเก่งนะครับเนี่ย
ทุกวันนะ
ทุกวันครับดูเขาปักเขาเต็มบ้านเลยครับเต็ม
อัพเขา
เออ
กับคนชื่อบาต้าทุกวัน
ขอ
เดี๋ยวได้มี creeper มา
ดูครับเราไม่มีทางการสำรวจเลยครับ
เอาหมวกหมวกหมวก
เฮ้ยเราเจอแล้ว
คุณเป็นคนสำรวจทำไมคุณ
นี่หมวก
เฮ้ย
ไม่สำรวจ
เฮ้ยเอาเสื้อกางเกงพี่เอาหมวกไป
เฮ้ย แต่ก็โดนปลาอัพเรานี่เอามาขุดทองเอ้ยไม่ใช่ขุดทอง
มันจะได้เท่าเทียมกันเอาไป
<laughs> ขุดถ่านก่อนครับด้านล่างครับผม
ต้องขุดสิครับ
ของผมได้สี่เอ้ย 3.5
กูตาหรือกูทอง
ขุดถ่านขุดถ่านขุดถ่าน
พี่ได้อะไร
อะไรเหรอ
เป็นสัมภาระดีกว่า
จุดก่อได้ผมได้
เดี๋ยวคุณ
อ่า
ขุดโอโลน
3.5
สาม
ผมก็ขุดก่อนแล้วกันนะครับ
ได้สี่
คุณซันไปหาก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เลยครับ เดินเดินเรื่อยๆ
เดินเรื่อยๆนะครับแม่
เดินหา
เฮ้ยตกปุ๊บ
มันอยู่ริมป่า
ต่างคนต่างพูดคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ชิบหายแล้ว
คุณอัพแล้วก็ไปสวีท
ครับ
โอ้ creeper creeper
กับ นั่นนะครับ ตูม
RakComputer Thailand
กับ RakComputer Thailand นะครับกำลังหวานสวีทเลยนะครับ เราก็อยู่กับพี่คุณซันนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ดับเบิลซันนั่นเองนะครับเรียกง่าย
แล้วสองแล้วซันทั้งสองก็กำลังสวีทอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรครับเราเป็นคู่หู
<laughs>
Battlefield นะไม่เป็นไร
ผู้เกย์เหรอ
กูเค
เฮ้ย ตัวจิน
เฮ้ย สลามสลาม
เฮ้ย
ผู้เสะ
ไปทางนี้เผื่อเจอ biome ใหม่
คุณซันไปไหนแล้วครับแม่
นะท่านผู้ชม
เดินเล่นอยู่ครับ
creeper เดินตามอยู่
เดินเล่นที่ไหนครับผม
ไหน
กำลังขุดทองเลย
กลัวครับ ผมกลัวตาขาวมากเลยตอนนี้ครับเอ้ยอยู่ไหน
กลัวอะไรตาขาว
อาจจะมีพลังงานบาง
มา
เฮ้ย
อย่างต้อง
ก็แค่ตาย
อยู่ที่หลังคุณก็เป็นได้นะคุณซันนี่ขี้ไม่ล้างตูด
คุณซันครับมาทางนี้ครับทางที่คุณอัพยังไม่ได้ขุดเหมืองครับผม
คุณซันนี่องคชาต
ไม่เจอเลยครับ
ทางนี้ครับอยู่ไหนครับเห็นไหมครับ
ตอนนี้ขี้ไปล้างตูด
ทางนี้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว เจอเหล็กแล้ว
ฉายาจะเยอะไปไหน
คุณอยู่ไหนเนี่ย นี่เห็นไหมครับชื่อครับชื่อ
ขุดเหล็กอยู่ขุดเหล็กอยู่ขุดเหล็กอยู่
คุณอยู่ไหน
แป๊บนึงครับขุดเหล็กอยู่ครับ
ผมไม่มีทอสครับ
เดี๋ยวกูมีตัวแล้วก็เกิลเดี๋ยวดิ
รักไปไหนแล้ววะ
นี่กลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิม
คุณซันครับทางมันลึกมากครับเราต้องขุดทองแล้วครับ
ขุดเหล็กอยู่สักครู่
ไปไหนอะ
ข้างนี้ข้างนี้
ทอง
คุณอยู่ไหน
ไปไหน
เดี๋ยวผมไปรอ
ครับแม่เร็ว
ไปเอาหมู
เดี๋ยว
คุณอยู่ไหนครับ
ก่อนสิ เฮ้ยเจอนี่เจอจอน
คุณอยู่ไหนเนี่ยผมถามแค่นั้นแหละ
จออะไรวะจอมันยูเหรอแล้วพ่อหมอ
จอมินยู
ตอนเช้าไร่
นะครับ
เดี๋ยวเดินหาก่อน
ผมอยู่นี่อ่ะคุณเห็นไหม
ไฟผมหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็น
<laughs> คนเห็นไหมเรา
คุณเห็นไหม
ไม่เห็นไง
จอมันยูแล้วพ่อหมอนะครับ
เฮ้ย
<laughs> คุณอยู่ไหนครับแม่
เฮ้ย เห็นแวบๆเมื่อกี้เขียวๆ
คงไม่ต้องติดไฟแล้วมั้งผมว่า
และไปไหนอะเนี่ยโห ผมเจอทางที่คุณอัพจะไม่ได้ขุดทองอะครับ
แล้วแต่เลยครับเต็มที่ครับ
เอ้นี่ไก่เป็นฝูงแล้วเนี่ย
ผม
เฮ้ยผมเจอ
ต้องการ
เชื่อเลย
ลาวา
ไฟ
ครับว่าคุณอัพเป็นนักที่ขุดทองที่เก่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ นะครับ
จักรวาลเลยครับ
เพราะว่าเนื่องจากเนี่ยครับเขาชอบปักนะครับ ปัก
ปัก
ปักตะไคร้
ปากวาน
หวาดทุย
เหมือนผู้
ปักหวาน
ไหนวะ
หญิงนี่แหละ
<laughs> มองเห็นในหญ้าเลยนะจริง
ปักหวาดทุย
เดี๋ยวกลับมาทางเดิม
อยู่ไหนอะครับเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นคนว่ะ
คุณอยู่โอ้ยพี่ลูก
ๆผม
เฮ้ย
บายไม่เล่นแล้ว
ว่ากลับบ้านดีกว่าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
ไม่เล่นนะครับไม่เล่นอยู่คุณอยู่พิกัดไหนครับบอกผมหน่อยครับไม่ไหวแล้วครับ
เหม็นคนตาขาวๆอ่ะ
เตามันจะตั้งอยู่ริมป่าเนี่ยแหละ
X 365ครับ
X 365ครับ
ครับ
365ก็365
เจอแล้วหลังเนี่ยไอสัตว์
ไหนครับ ไหน
มึง
เย่
ที่ทุ่งสี
เหี้ย
มาดามมาผมมาดามผมมา
เขียวอ่ะ
ไหนนะ
เย่เจอเพื่อนรักกอดหน่อยเร็วเย่เฮ้ย
อ๋อ
ไปลงเถอะ
มานี่นอน นี่ครับทางที่คุณอัพยังไม่ได้ขุดทองครับ
ไหนหมูอะพี่ไม่เห็นมีหมูเลย
ปักเลยครับปักเลยครับ
มันมีเตาย่างหมูอยู่เมื่อกี้แถวนี้แหละ
นี่
อ๋อพี่ย่างไว้ใช่ไหม
เรสโตครับเราเจอเรสโตแล้วครับ
ใช่ย่างไว้เยอะ
เฮ้ยเจอได้ยินเสียงจอนว่ะ
คุณอัพครับ
ตอนมันอยู่ห้อง
มีไหม
กับแมงป่องพยองเดช
หมอนะครับ
จอมายงนี้
แอมคือเราต้องเล่นมุกนี้หน่อย
<laughs> ยังจะเล่นมุกเลยนะครับแม่ลองจริง
ไหนพี่เผาไว้ตรงไหนวะ
นั่นไงข้างบนแน่ๆไอ้เหี้ย
นั่นไงครับอู้อู้
ของพยองเดช นั่นไงลงมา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 
อู้มาแล้ว ว้าย
หาดูแถว
ตอน
ลงมาไอ้
นี้มีไหม
นี้ก็ได้เป็นตอนเช้าแล้วนะครับ
เจ้าหนูน้อย อุ้ยอุ้ยเล่นผมอีกแล้วไม่เล่นนะไม่เล่น
เฮ้ยลาวาบ่อนี้อะไรที่ตกลงไป
ร้อย
สักครู่นะครับสักครู่แป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยอันตรายว่ะ
ผมต้อง2-3 วิครับผม
สลามว่ะเหี้ยได้ยินเสียงสลาม
นั่นไงเจอแล้วเตา
ไหนวะอ๋อ ไหนเปิดตู้ก่อนเปิดตู้ขอเปิดตู้
ขวา
แป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยไปฝั่งพยองเดช
เยสมี12อันเยอะมาก
คุณซังครับแป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับก
ครับ
No
เฮ้ยเควิน
ลับไป
อะไรครับ
here
ไปครับค่อย
creeper creeper
เผาที่บ้าน
loving the sea
กลับทางนี้เลยตรงยาว
เฮ้ยเจอนี่
เจออะไรครับ
ตรงยาวถึงบ้านเลยครับ
แป๊บนึง
รับรอง
เจอ
สิครับแหม
100%
โพลิงโพลิง
ผมโอ้อะไรตีผมอะไรตีผมอะไรตีผม
โบลิ่งเฮียอะไรก็มีแต่สลัมเอ้ยสลาม
เฮ้ยเดี๋ยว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  no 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 creeper ตัวเล็ก creeper ตัวเล็ก
creeper ตัวเล็กมีเหรอ
creeper ตัวเล็กช่วยด้วยช่วยด้วย
creeper ตัวเล็ก
เฮ้ย
ช่วยด้วยเดี๋ยว
มีเหรอ creeper ตัวเล็กเนี่ยเพิ่งรู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย creeper ตัวเล็กเดี๋ยวโอ้
ผมสู้กูไม่ได้แล้วที่ผมกำลังสู้กับแจ็คกี้อยู่
ซอมบี้หรือเปล่า ซอมบี้ตัวเล็ก
เออดีผมถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปดูโอ้โห เกือบโอ้โหตุ๊ดแตกเลยทีเดียว แต๋วแตก
โอ้ไม่น่าจะเสียชั้นเชิง
โอเค
โอ้โหเมื่อกี้
เต็มจอใช่ไหม
เต็มจอเลยครับแหมเมื่อกี้ไม่ใช่ creeper ดิครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุณสันไปไหนครับผมกลัวครับ
เต็มหูหนีเลย
ที่รัก
เดี๋ยวผมเดินไปหาแป๊บนึง
ฮะ
อ๋อมาเร็วๆกระพือหน่อยกระพือหน่อย
คุณอยู่พิกัดไหนครับด่วนๆเลยครับคุณด่วนเลยครับ
เดี๋ยวคุณอยู่ที่เดิมมาเดี๋ยวผมเดินกลับ
กำลังไปกำลังไป
ผมอยู่ทางที่เดี๋ยวผมเดินมาก็ได้ ผมอยู่
ผมยังไม่ได้
คุณเลย
ที่พิกัด
เสียง
ก่อนแป๊บนึง
x
แบบ
x x x 3 4 5 ครับ
ฟินอยู่เนอะ
X X X
x x x นะครับ
345ผมอยู่ X 391
คุณเอาสูตร ฟิสิกส์ครับเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเควินพ่อมึงตาย
เคลหนวดเคหนวดแมว
แม่งแบบยืน
เร็วถึงบ้านแล้วเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมตรง
หมาตายควายตำลึง
แบบ
มา
เฮ้ย
ยืนใจเย็น
ถึงบ้าน
ตัวเล็กตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
มากเลยอ่ะ
ถึงบ้านพอดีเลยเวลา
เฮ้ยมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโห
เมื่อกี้แบบยืนใจเย็นมากอ่ะแม่งรอกูขุดเหล็กเสร็จแล้วแม่งมาระเบิดใส่กู
เอ้ยตัว มันตัวเล็กอะครับน่ารักมากครับสวัสดีเฮ้ย่
เย พา diamond กลับมาสองก้อน
เมื่อกี้ทำผมตกใจครับแม่
ไหนว่าคุณซันอยู่ไหนคุณซัน
นี่ครับผมอยู่เนี่ยครับ
เรียกตัวเองทำไมวะสองคนนั้น
ต่างคนต่างเรียกตัวเอง
คุณซัน
ดีว่ะ
เฮ้ยใครไปคราฟเป็นบล็อก
อุ้ย
diamond อะไรพวกนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วเฮ้ยตายไปบ่ายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยว
ช่างเป็นอะไรที่ฟอง ฟูๆส่วนมาก
ไม่สวยเลยอ่ะพอไปคราฟเป็นบล็อก
ว้าวไปเล่น
มันประหยัดเนื้อที่อัพเพื่อจะ
คุณซันอยู่ไหน
รู้ว่าเรามีจำนวนเยอะ
คุณซัน
คุณอยู่ไหน
คุณอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ตัวเล็ก
โอเคได้กล่องมาเพิ่มนะฮะเราก็จะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
วางกล่องเพิ่ม
ผมไปก่อนนะครับคุณซันครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ไป
ผมจะขุดขึ้นไปครับไม่ไหวแล้วครับผมทนไม่ได้เลยครับ
ไอ้คุณอย่าเพิ่งรีบดิ เดี๋ยวสิ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยอย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
โอเคเหลือสองกล่องเหลือสองกล่อง
บ๊ายบายแล้วครับแม่งน่ากลัวชิบหายเลยครับคุณชอบทิ้งผมอะครับ
วางไงดีวะ
คุณอยู่ไหน
วางนี้แล้วกัน
ผมไปแล้วครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
เฮ้ยผมเจอโพลิงแป๊บนึง